ภาพอาจจะ บ่ จำ เท่าที่ควรครับนี่ก็ อันนี้มะนาวนะครับ มะนาวเอ่ออันนี้ก็คือดอกหวานในสวน ของเฮาเพราะว่าปลูกเพื่อให้เกิดความสวยความงามนั่นเองพี่น้องภาชนะ ที่เฮาใส่เก็บ น้ำมาแบ่งโซน พื้นที่บ่หลายครับพี่น้องพื้นที่ประมาณเก้าเก้าไร่นะครับหน้าแปลงนี้นะครับ แบ่งเป็นสามโซนนั่นเองครับ ของเฮาบ่ปลูกหลายนะครับ แล้วก็ ในส่วนที่เฮาปลูกหลายก็จะเป็นการขยายพันธุ์อ้อยหวานที่ว่าเฮา ทั้งหมดแล้วนั่นเองครับพี่น้องก็ เฮาจะระบาย ออกท่าน หรือว่าท่านก็อีก อีกอย่างนึงคิดว่าน่าจะท่านนะครับครับ พี่น้องเห็นไหมครับนี่ เป็นลูกแล้วครับอันนี้ก็คือ ไอ้ แตงนะครับ ละมุด นะครับต้นละมุดอยู่ใน ไอ้หน้าสวนผสมของเขามีต้นเดียว นั่นเองนะครับนี่ก็คือ ไว้ใช้ ประโยชน์ใช้สอยอยู่ใน ทุ่งนาของเฮาครับในช่วงที่ว่า หน้าแล้งหรือว่าฝนทิ้งช่วงนั่นเลยครับก็คือ เฮาก็เลยขยายพันธุ์เองโดยการ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนครับ เอาไปแช่น้ำ หลังจากนั้นครับ ครับหลังจากนั้นก็ขึ้นมาก็จะเป็นนี่ครับ มะนาว ไร่เม็ดนะครับอันนี้ให้พี่น้องครับมา ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ ชนิดใดก็ตามแต่ครับถ้าจะปลูกแบบ ครับหลังจากนั้นก็ขึ้นมาก็จะเป็นนี่ครับ มะนาว ไร่เม็ดนะครับอันนี้ให้พี่น้องครับมา จุดเอ ไล่ยุ่งนั่นเองนะครับ นี่ครับทั้งหมดผักเม็กมันจะมีอยู่สอง ต้นเท่านั้นครับอยู่ในสวนหลังจากนั้นครับปีใดฝนแรงเข้าบ่ได้ เขาแม้แต่ร่วงเดียวครับเกิดไปก็เลย โตซ่านั่นเองเดี๋ยวจะได้มีการ พัฒนาต่อไปในสวนฝรั่งกิมจูก็ปลูกกระจายไปน้ำข่าง ไอ้คลองนี่ครับคลองขุดส่วนที่สาม นะครับนี่ครับเขาก็ปลูกอยู่ริมคลองกับอยู่ถนนหรือตะไคร่นะครับอันนี้พี่น้อง ผักแมกบานเฮ้าพี่น้อง โอ้ครับ ยอดอ่อนๆครับ เอง นะครับแต่ว่าช่วงนี้เฮานี่ครับอันนี้เฮาใส่ระบบ พลังงานทดแทนครับดูดน้ำมาจาก คลองแล้วก็สระปลูกด้านล่าง ครับคลิปนี้ก็สวัสดีพี่ๆน้องครับตอนนี้ก็ยังอยู่ใน พื้นที่ของไรนาสวนผสมคือเก่านะครับ ครับตอนนี้ แล้วก็ไปบ่ได้ครับเนื่องจาก อันนี้สระลูกใหญ่พอสมควรครับเป็นสระดั้งเดิม ของเฮาครับตั้งแต่เฮาเริ่มเอง นะครับแต่ว่าช่วงนี้เฮาเนี่ยครับอันนี้เฮาใส่ระบบ พลังงานทดแทนครับดูดน้ำมาจาก คลองแล้วก็สระลูกด้านล่าง นี่ครับเพิ่งเข้าปีที่สองนะครับปีแรกเขาปลูกบ่กี่ต้น บ่เพียงพอว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ ชนิดใดก็ตามแต่ครับเขาจะปลูกแบบ ไว้ใช้ ประโยชน์ใช้สอยอยู่ใน ทุ่งนาของเฮาครับในช่วงที่ว่า หน้าแล้งหรือว่าฝนทิ้งช่วงนั่นเองตามธรรมชาติ ปลูกทั้งหมดครับเพราะเนื่องจากเมื่อก่อนเป็น พื้นที่โล่งทำนาอย่างเดียว นี่ครับฝรั่งกิมจู ดอกหวานในสวน ของเฮาเพราะว่าปลูกเพื่อให้เกิดความสวยความงามนั่นเองพี่น้องครับขึ้นไปโซนด้านบน ครับตอนนี้ก็ยัง ไอ้ช่วงครับขึ้นไปโซนด้านบน ครับตอนนี้ก็ยัง ไอ้ช่วงดอกหวานในสวน ของเฮาเพราะว่าปลูกเพื่อให้เกิดความสวยความงามนั่นเองพี่น้องครับ พี่น้องเห็นไหมครับนี่ เป็นลูกแล้วครับอันนี้ก็คือ ไอ้ แตงนะครับ เอง นะครับแต่ว่าช่วงนี้เฮานี่ครับอันนี้เฮาใส่ระบบ พลังงานทดแทนครับดูดน้ำมาจาก คลองแล้วก็สระลูกด้านล่างนี่จุดไอ้ ไอ้ไรยุ่งนั่นเองนะครับ นี่ครับทั้งหมดผักเม็กมันจะมีอยู่สอง ต้นเท่านั้นครับอยู่ในสวน อันนี้คือโซนที่สามเดี๋ยวนะพี่น้องอันนี้คาหอม หลายครับคาหอมอยู่สวนผลไม้กันหลาย และอีกสิ่งหนึ่งที่หลายบ่แพ้คาหอมก็คือ พ่ออยู่พ่อกินพอเพียงนี่สิ่งเดียวที่เราปลูกหลายก็คือฝรั่ง กิมจูนั่นเองครับที่เราปลูกครั้งแรกนี่ก็คือ ฝรั่งกิมจูที่เราหลังจากนั้นครับปีใดฝนแรงเราบ่ได้ เขาแม้แต่ร่วงเดียวกับฝรั่งกิมจูแต่ว่า ความงามอาจจะยังบ่ ให้ความงามเนื่องจาก น้ำท่วมแล้วก็ได้รับน้ำช่วงช่วงฝนหยุดตก หลายวันนะครับรวมๆสิบวันแล้วแล้วก็ ที่สำคัญครับพืชผักผลไม้หรือว่าสิ่งมีชีวิตตระกูล ภาพอาจจะ บ่ จำ เท่าที่ควรครับนี่ก็ อันนี้มะนาวนะครับ มะนาวเอออันนี้ก็คืออ้อยเขาจะเห็นอยู่ตลอด นะเดี๋ยวนะครับทุกสายทาง แต่ก่อนจะเป็นพวกกล้วยน้ำว้า กับพวกตะไคร้พวกข่า อ้อยเนี่ย ไว้ใช้ ประโยชน์ใช้สอยอยู่ใน ทุ่งนาของเฮาครับในช่วงที่ว่า หน้าแล้งหรือว่าฝนทิมช่วงนั้นฝรั่งกิมจูแต่ว่า ความงามอาจจะยังบ่ ให้ความงามเนื่องจาก น้ำท่วมแล้วก็ได้รับน้ำก็ปลูกกระจายไปน้ำข่าง ไอ้คลองนี่ครับคลองขุดโซนที่สาม นะครับนี่ครับเขาก็ปลูกอยู่ริมคลองกับอยู่ถนน จุดไอ้ ไอ้ไรยุ่งนั่นเองนะครับ นี่ครับทั้งหมดผักเม็กมันจะมีอยู่สอง ต้นเท่านั้นครับอยู่ในสวนอ้อยเขาจะเห็นอยู่ตลอด นั่นเองนะครับทุกสายทาง แต่ก่อนจะเป็นพวกกล้วยน้ำว้า กับพวกตะไคร่พวกข่า อ้อยเนี่ยดอกหวานในสวน ของเฮาเพราะว่าปลูกเพื่อให้เกิดความสวยความงามนั่นเองพี่น้องเขาติดรากแล้วก็ถอด ยอดอ่อนๆเขาก็เตรียมดินนำไปปลูก นี่ครับการขยายพันธุ์การปลูกอันนี้พร้อม ให้น้ำหวานแล้วครับก็ ภาพอาจจะ บ่ จำ เท่าที่ควรครับนี่ก็ อันนี้มะนาวนะครับ มะนาวเอออันนี้ก็คือ แต่โซนด้านล่างดอก หวาน นี่ครับพี่น้อง นี่ครับปลูกบ่หลายสำหรับเออ ดอก ละมุด นะครับต้นละมุดอยู่ใน ไอ้หน้าสมสมของเขามีต้นเดียว นั่นเองนะครับนี่ก็คือ เขาติดรากแล้วก็ถอด ยอดอ่อนๆเขาก็เตรียมดินนำไปปลูก นี่ครับการขยายพันธุ์การปลูกอันนี้พร้อม ให้น้ำหวานแล้วครับก็พืช ให้ความงาม มากมายเลยนั่นเองนะครับเพราะว่า เขาได้ปรุงอาหาร ด้วยแสงนั่นเอง นี่ครับฝรั่งกิมจูแต่ว่า ความงามอาจจะยังบ่ ให้ความงามเนื่องจาก น้ำท่วมแล้วก็ได้รับน้ำ รู้สึกว่าปลูกแล้ว ได้ รับการตอบแทนดีนั่นเองนะครับก็เลื่อยหลายครับแต่ก่อนก็เป็นพวกกล้วย นี่ครับ แต่โซนด้านล่างดอก หวาน นี่ครับพี่น้อง นี่ครับปลูกบ่หลายสำหรับเออ ฝรั่งกิมจูแต่ว่า ความงามอาจจะยังบ่ ให้ความงามเนื่องจาก น้ำท่วมแล้วก็ได้รับน้ำนี่ครับ พี่น้องเห็นไหมครับนี่ เป็นลูกแล้วครับอันนี้ก็คือ ไอ้ แตงนะครับ ว่าเส้นทางที่เขาเอาดิน ขึ้นมาถมจากคลองนั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือต้นชมพู่อันนี้ปลูกนะครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างครับบ่ได้เกิดเองทั้งหมดแล้วนั่นเองครับพี่น้องก็ เข้าจะระบาย ออกท่าน หรือว่าท่านก็อีก อีกอย่างนึงคิดว่าน่าจะท่านนะครับคือมะนาวไอ้ ใหญ่นั่นเองครับมะนาวใหญ่เม็ดมะนาวหอมนะครับแต่ว่ายังบ่ท่านให้ลูกแต่ว่าลำต้นสมบูรณ์ นะครับอันนี้เขาปลูกอยู่ผมยืนอยู่จุด ด้านล่างในโซนที่สามครับ จุดด้านล่างโซนที่สามพี่น้องจะเห็นครับมันจะเป็นใน สุดตรงนี้ครับ ก็ได้ลงทุนลงแรงนิดนึงนะครับกับมา ปรับปรุงให้เข้ากับระบบ โคกหนองนาโมเดลของเขา ครับแล้วก็มาอยู่ด้านล่างครับ ปลูกอยู่ในแปลงเขาก็คือ นั่นแหละครับก็คือ นี่นะครับก็ปลูกเล็กๆน้อยๆนะครับปลูกพ่อได้ พ่อได้อยู่ได้กินนั่นเอง เพราะว่าเขากับ บ่ปลูกหลาย อยู่ด้านล่างครับ ปลูกอยู่ในแปลงเขาก็คือ นั่นแหละครับก็คือ แต่โซนด้านล่างดอก หวาน นี่ครับพี่น้อง นี่ครับปลูกบ่หลายสำหรับเออ แล้วก็ไปบ่ได้ครับเนื่องจาก อันนี้สระลูกใหญ่พอสมควรครับเป็นสระดังเดิม ของเขาครับตั้งแต่เขาเริ่มเกิดไปก็เลย โตซ่านั่นเองเดี๋ยวจะได้มีการ พัฒนาต่อไปในสวนฝรั่งกิมจู นี่ครับเพิ่งเข้าปีที่สองนะครับปีแรกเขาปลูกบกี่ต้น บ่เพียงพอผมยืนอยู่จุด ด้านล่างในโซนที่สามครับ จุดด้านล่างโซนที่สามพี่น้องจะเห็นครับมันจะเป็นใน สุดตรงนี้ครับ ดอกหวานในสวน ของเฮาเพราะว่าปลูกเพื่อให้เกิดความสวยความงามนั่นเองพี่น้อง